สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะครับผมเราอยู่กัน take ที่สองนะครับ
ค่ะ
take อะไรเนี่ย
คลิปคลิปที่สอง
คลิปที่สองโอ้โห
มาแนะนำสถานที่ที่จะไว้ทำกิจกรรมกันไม่ว่าเป็นห้องสัมมนา
ห้องสัมมนา
แล้วก็ที่เอาไว้ walk rally นะครับเพื่อที่จะมาดูบรรยากาศของทางรีสอร์ทด้วยนะครับว่าเป็น
ครับ
ใช่
อย่างไร
ใช
นะครับโอเคแล้วด้านหลังนี่คืออะไรฮะ
่ ด้านหลังนี้คือห้องสัมมนาที่เราจะ
ห้องสัมมนาทำกิจกรรม
นั่งรวมกัน
ทำกิจกรรมต่างๆอยู่ในนี้อ่ะ
ตรงนี้ใช่
ครับมาเชิญชมกันเลยครับผม
มาดู
ใน
เฮ้ยล็อกอยู่วะ
ในห้องสัมมนานะครับจะ
ไม่ได้ล็อกไม่ได้ล็อกเขาบอกไม่ได้ล็อก
อ่า ในห้องสัมมนาจะไม่มีแอร์นะครับจะมี
ไปไปไป
มีมีมี
แต่พัดลมตัวนี้นะครับอ้าวไม่ใช่เหรอ
ใช่
อ่ะนี่เป็นห้อง
ถอดรองเท้าก่อนเข้าห้องด้วยนะครับ
นี่เป็นห้องสัมมนาที่เราใช้ในการพรุ่งนี้พรุ่งนี้เราจะมีโต๊ะมาตั้งให้พอที่จะนั่งได้อยู่ในนี้ได้ถึงหกสิบคน
ครับ
สังเกตดูสิ่งสิ่งของเราที่เตรียมมา
ครับ
นะ
จริงๆมันไม่ได้มืดอย่างนี้นะ เราไม่ได้เปิดไฟ
ถูกต้องเราไม่ได้เปิดไฟพอดีอันนี้ก็เริ่มเย็นแล้วเราก็มา
ครับ
ดูสถานที่ก็จะเห็นว่าค่อนข้างดีมีฟลอร์ด้วยนะและแน่นอนว่าพรุ่งนี้กิจกรรมห้องนี้จะมีทั้งวันแต่เก้าโมงจนถึงสี่ทุ่มเลย
สะอาดมาก
นะครับเราจะมีกิจกรรมต่างๆมากมายในการฝึกภาวะผู้นำมาให้ความรู้จากวิทยากรที่มีประสบการณ์นะในการทำเรื่องพวกนี้มาก่อนนะครับ
ใช่
โอเค
ใช่
อ่ะเดี๋ยวเรา ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะก็พามาดูว่าเป็นลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราพาไปดูสถานที่ที่เราทำ walk rally กันนะครับ
ทุกคนตามอาจารย์ไป
อ่านี้เราก็จะเห็นว่า สังเกตนะครับ สถานที่เป็น
ทางเดิน
สวน
ใส่รองเท้าด้วย
นะสวนค่อนข้างเยอะเลยฝั่งนี้เนี่ยเราสามารถที่จะทำกิจกรรมได้หมดเลยซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเห็นว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างอยู่ตามสถานที่ต่างๆที่เราจัดไว้ให้ นะครับก็มาเดินชมสถานที่ก่อน
นะครับ
ยังไง อ่ะดูวิวฮะดูวิว
นี่นี่คือที่พักที่เราจะพักกันนะครับผมตรงไปนะครับจะเป็นป่านะครับทางซ้ายจะเป็นต้นไม้ <laughs> นะครับ
พักในป่า
นะ
มีต้นอะไรมั้งครับเนี่ยนี่นี่เขาเรียกต้นอะไรฮะ
อ่านี่เขาเรียกต้นอะไรครับอ่าไม่ไม่ไม่ต้องบอกก็น่าจะรู้นะครับเป็นต้นมะพร้าวนะครับ
นี่เรียกต้นอะไร นี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะนี่นี่ครับนี่ครับ
อ๋อต้นนี้ ไปซูมใกล้ๆเลยครับต้นอะไรครับผม
ต้นอะไรฮะเขาเรียกว่าอะไร
ตา ตาตากล้องคิดว่า <laughs> อะไรครับ
นี่คือต้นอะไรครับ
ต้นดอกไม้
ต้นดอกไม้นะครับผมนะ
โอเค จบไปครับ
<laughs> จบไปนะครับ
พูดได้ดีมากเลยครับ
อ่า
เป็นนะสถานที่เป็นไงวิ่งเล่นกันได้จะตั้งโกเตะบอลรูนงรูหนูนี่ได้หมด
ได้หมดนะครับจะว่ายนงว่ายน้ำนี่กระโดดเปลี่ยนเสื้อลงคลองกันเลย
แต่ แต่อย่าเตะแรง <laughs> อย่าเตะแรงมาก
สถานที่ร่มรื่นมาก ร่มรื่น แล้วก็สะอาดด้วย ห้องประชุมประชุมเรียบร้อย
ใช่แต่ขออย่างเดียวนะครับตอนกลางคืนนะครับอย่าออกไปเที่ยวไหนนะครับข้างนอกมีสิงโตนะครับนะถ้าไม่เชื่อลองดู
มีงูเหลือมมี
มีงูเหลือม
มีง
จระเข้
ู
ใช่
มีก็อดซิลล่าด้วยนะเพิ่งเปิดตัวโฆษณาไป
ใช
นะไม่ได้โฆษณาให้เขา
่
อยู่อยู่
ด้วยนะ
อยู่แถวแถวนี้
อยู่
หลายตัว
มีก็อดซิลล่าด้วยนะ
นั่นนั่นงู
ใครมี มีไคจูด้วยเดี๋ยวก่อน่
ใช นะครับ
อ่าเอามาดูดูมาเดินดูกันมาเดินดูกัน
เดินดูกันก่อนนะครับ
อ่านี่ก็จะเป็นที่พักบ้านเราเนี่ยก็อยู่ฝั่งขวา
นะ ฝั่งขวามือ
เห็นไหมก็ร่มรื่นอยู่
ตอนนี้บ้า
นะครับ
ในหมวดที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อยู่ในธรรมชาติเอางี้ดีกว่าเอออยู่ในธรรมชาติ
ใช่ อาจารย์ลืมบอกอย่างหนึ่งนะครับ
อ่ะ
ที่สำคัญมีฐานผจญภัยด้วยนะ
อ๋อมีฐานผจญภัยแน่นอนพรุ่งนี้จะเป็นยังไงต้องลองติดตามเท่านั้น
ใช่ครับเดี๋ยวผมบอกให้อย่างแรกนะครับ
การแต่งตัวนะครับอย่างนี้เลยก็ได้ก็คือเสื้อยืดนิดอ่ากางเกงก็ให้มันทะมัดทะแมงผู้หญิงพยายามขายาว
อย่างนี้เลย เสื้อยืด กางเกงสะดวกสบาย ขายาวนะครับ
รองเท้ารองเท้าอันนี้ขอโทษพอดี ต้องเป็นผ้าใบนะควรจะเป็นผ้าใบเพราะว่าลองสังเกตดูนะถ้าเกิดว่าเราถ้าใครเดินป่าหรือเคยเข้าค่ายจะรู้ว่าไม่ควรใส่รองเท้าแตะในที่เป็นลักษณะที่มีหญ้า
ครับ ครับ
นะเพราะว่าบางทีเดินไปเนี่ยกิ่งไม้มันหักโดนขาเงี้ยบาดเจ็บเพราะนั้นต้องควรที่จะเป็นรองเท้าผ้าใบ
ครับ ใช่
ใช่
นะพรุ่งนี้
อาจจะโดนงูเหลือมกลับได้
อย่างนี้ อย่างนี้กับอย่างนี้ไม่ได้
ห้ามนะอย่างนี้ไม่ได้เลยนะครับเพราะว่า
อย่างนี้ไม่ได้เลย
ครับ
อันนี้เรามาอัดรายการเฉยๆนะไม่ได้ไม่ได้เตรียมมาขออภัยด้วยนะครับ
ครับ อ่า
โอเค
อ่า
มีที่ปีนผาด้วยนะรู้ไหมครับนะทางนี้เลยนะครับที่ปีนผา
ตรงไหนครับตรงไหนครับ
นี่ฮะเป็นหา
ตรงนี้นะครับที่ปีนผานะครับนะปีนยากมากนะ
อ๋อ
น้ำถามว่าน้ำตรงนี้ลึกไหมนะครับอ่ะส่องไปที่น้ำดูครับนะถ้าใครอยากผจญภัยในน้ำนะครับเรามีสะพานข้ามให้นะ
จีลงจีลงไปวัด
ให้ลงไปก่อนใช่ไหมครับไม่ได้
นี่มีกิจกรรมว่ายน้ำด้วยนะสี่คูณร้อยเมตร
มีกิจกรรมว่ายน้ำนะครับสี่คูณร้อยนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้พิธีกรลงไปวัดให้
ได้ได้ครับเอาเลยครับ
อ่า สายไล่ส่งกันจริงๆเลย นะครับนะอ่ะ
อ่าตรงนี้ก็จะมีผลไม้ด้วยนะเมื่อกี้เห็นเยอะแยะเลยมีอะไรนะลิ้นจี่มีขนุนอะไรเนี่ยมะนงมะนาวอย่าเด็ด
เมจีขนุน ครับ
ใช่
นะครับทำตัวเป็นพลเมืองดีนิดนึงนะฮะเพื่อที่จะรักษาชื่อเสียงของคณะเรามหาลัยเราไว้ด้วยอย่าเด็ดนะครับใครเด็ดจับได้โดนอ่าโดน
ห้ามเด็ดกินนะครับ ครับ ใช่ครับ โดนอะไรครับอาจารย์
โดน
ลองทำดูเดี๋ยวรู้
ครับผม
ไอ้ยา
นะ
ขู่ไว้ก่อนเลยนะ
ห้ามนะห้ามห้ามห้ามจริงๆมันไม่ต้องบอกหรอกพวกนี้เพราะว่าเราโตๆแล้วเป็นระดับมหาลัยแล้วคิดได้
ต้องต้อง จิตสำนึกจิตสำนึก
มีสมองคิดได้
ได้
นะคิดได้อยู่แล้วนะไม่ต้องบอกกัน
นี่นะครับ
สรุปเราจะเดินเอ้ยเราเจอเจออะไรบางอย่างฮะ
เราเจออะไรบางอย่างนะครับ
เจออะไรบางอย่างฮะ
อาจารย์เขาจะสาธิตวิธีโชว์ปอกมะพร้าวด้วยฟันนะครับ
อันนี้อันนี้ อันนี้มันอันนี้มัน
ไม่ใช่
อันนี้มันหล่น
ร่วงร่วงมาเพราะนั้นเดินเนี่ยระวังนิดนึงนะ
เดินระวังนิดนึงนะครับ
เพราะว่าสังเกตดูข้างบนนะมีมะพร้าวอย่าปีนนะฮะอย่าปีน
เต็มเลย ไม่ใช่ลิงนะ
เด็ก
คุณตก
ครับคน
มหา
มาเนี่ยผมไม่ห่วงผมห่วงเจ้าของเขาจะจะมาเล่นงานไปขโมยมะพร้าวเขา
ครับ อันนี้พูดตลก
นะมีมีสายวงสายไฟด้วยนะมีต้นกล้วยด้วยนะมีเยอะแยะคือเอาง่ายๆที่นี่
ครับ
ธรรมชาตินะครับเราก็จะมาฝึกกันตั้งแต่ห้องประชุมยันสถานที่ ข้างนอกนี้เลยนะฮะก็เป็นธรรมชาติอย่างเดียวอยู่นี่นี่ด้วยกันสองวันหนึ่งคืน
ใช่ ถูกต้อง
นะครับก็อย่าลืมนะครับเตรียมสิ่งของที่จำเป็นบอกไปทั้งสองคลิปแล้ว อ่าก็มีอะไรไหมคุณกจิ
อ่า
คุณคุณมิซันมีอะไรไหมฮะ
ก็อย่าลืมว่าผู้หญิง
ไม่หญิงจริง
แต่งตัวเรียบร้อยนะ
ครับ
อย่างนี้อย่างนี้ได้ไหม
อย่างนี้ได้ไหม
อย่างนี้มาเที่ยว แต่พรุ่งนี้กิจกรรมเราต้องใส่กางเกงขายาว
นี่มาเที่ยวมามาเที่ยว
วันนี้มาเตรียมงานพูด
<laughs> รองเท้าไป
วันนี้มาเตรียมงานครับ
ให้ถูก
โอเค
นะ
มาเตรียมงานนะคะวันนี้
จริงจริงมีวิทยากรผู้หญิงสองคนแต่ว่าเขากำลังเดินทางมาก็เลยส่ง
กำลังเดินทางมาค่ะ
ครับ
ส่งคุณมิซันเนี่ยมาดูแลนะครับ
ใช
ครับ
่
อ่า โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ถ้ามีคลิปต่อไปเดี๋ยวก็คงเห็นเอง
โอเค ครับ
นะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้ครับ
โอเค บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย